สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้เราจะมาแต่งหน้าอลิสนะครับอลิสต้องโชว์ตัวอลิสก่อน ธีมวันนี้ก็คือแบบสายฝอลูกครึ่ง
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นฝรั่งเลยก็
ก็เกินก็ wannabe มากอีดอกผม
อาจจะไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าทรงมาแบบไม่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยผมเหมือนกูใส่วิกเลยอะ
ดีอ่ะวันนี้จะแต่งให้เป็นผู้หญิงเพราะว่านี่เป็นกระเทยอ่ะ
อัดเลยเหรอแล้วถ้าสมมติว่าแบตหมดขึ้นมา
ก็ชาร์จแม่ไม่น่าคิด เดี๋ยวมาไปชาร์จแบตก่อน L'Oreal ไหมปกติจะใช้นี้ทาเป็นคอนซีลเลอร์ใช่ไหม
ใช่
อัดไปเลยได้ไหม
ได้
ของถูกอยู่แล้วยี่สิบใช่ไหมของก๊อฟใช่ไหมเนี่ย
แรงมาก
<laughs> เออ L'Oreal เป็นแบบอ่าคอนซีลเลอร์นะพูดไม่ถูกแล้วจ้าก็คือถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีฟองน้ำหรือว่าทำไมเราไม่มีอุปกรณ์ก็คือไม่ใช่ว่าแบบแต่งสะดวกหาง่ายก็คือไม่ครบอุปกรณ์มีไม่ครบอ่ะปกติเธอเริ่มแต่งตั้งแต่ตรงไหนมา
ก็จะแบบ
แค่ตรงเป็นสิวๆใช่ไหม
ใช่แค่ตรงรอยสิวตรงแก้มแค่นี้
แล้วก็บอกคุณแต่งเก่ง
อะไรเหรอ
แล้วก็บอกคุณแต่งหน้าดีคุณแต่งหน้าเก่งแล้วทาคอนซีลเลอร์ตรงไหนเหรอ
เอา แล้วว่าโอเค
อ่ะฉันแบบขออนุญาตนะแม่อ่ะสิวไปหนึ่งแม่
แต่ว่าแบบปาดเลยนะปกติฉันจะปาด
อย่าหาทำเออเราก็แบบแต่งมั่วๆไงให้เกียรติเจ้าของห้องเข้าใจไหมเอ้ยเขาเขาเจ้าของช่องนี่ที่มันวันหนึ่งจุดเธอปาดเลยเหรอ
ใช่ฉันปาดแบบปืดปืดเลยอะบางทีก็แบบเอาอันนี้ของ Maybelline Fit Me นะคะสี Coffee ขอใช้อีกหน่อย
อ๋อ tie-in เป็นเจ้าของบริษัทอ้าว
แล้วก็แบบนี้ ก็ Maybelline
เอาไม่หันหลังมาจ้าอย่าทำ
มันก็สามารถสามารถพูดเรื่องไอ้น้องได้ใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไรมันไม่เข้าใจหรอกแต่คนดูเข้าใจมีตั้งสามสิบวิวนะคลิปก่อนอะได้ไหมแบบมั่วๆไงก็จุดๆไปก่อน
อุ๊ยเปียกอะเห็นนมกูเปียกเลยอะ
โอ้ยอย่าพูดดิเดี๋ยวโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ละนี่จมูกนี่เป็นกระนะเพราะว่าทำจากสีเห็นหน้าจากคลิปที่แล้วเราก็จะแบบ
ก็ดี
อย่าหาทำเดี๋ยวคลิปสิบแปดบวกอีกอ่ะใครจะเกลียดแล้วทีนี้ตลกอย่าหาทำปกติจะใช้นี่เกลี่ยหรือว่าจะใช้มือเกลี่ย
ไม่ฉันมีนี้ไง
อ่ะทีนี้
แป้งอะ
แปรงซึ่ง
ซึ่งแล้วก็อันนี้อาจจะแบบเธอผสมสีนี้ยัง
ยัง
อันนี้คือแบบตามจริงฉันไม่อยากผสมแต่ว่าผสมหน่อยก็ดีเพราะว่าฉันคิดว่าแบบหน้ามันนั้น
อืมอ่ะ
แล้วแต่อะเราเป็นคนแต่งเหมือนกัน
เอาเอาเอาได้ได้
งง
ผสมก็ได้ผสมให้มันแบบสีแบบอาจจะแบบเดี๋ยวค่อยผสมทีหลังก็ได้อะไรครับเนี่ยขออนุญาตนะแม่เราก็หาทำเราว่างไงฝนจะตกไม่มีอะไรทำผมอยากปาดต้องแตะๆใช่ไหม
ไม่ฉันปาดเลยปืดปืดปืด
มันจะไม่ลงแบบร่องขุมขนไหมหรือยังไงแต่จริงบางคนเขาก็บอกว่าเอามืออย่างเงี้ยแทบแทบแทบอะไรเงี้ยมันจะได้แบบซึม
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนฉันก็ใช้มือแต่ฉันคิดว่ามันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
ๆอืม
แต่ฉันจะตกเลยอะ
อ๋อพอตกตกรอบคลิป
ก็เป็นคนตกแต่งปะวะ
อย่างนี้ก็ทำไม่เป็นหรอกอย่าทำไปนั่นแหละก็แบบประเดิมไหมล่ะจะได้เห็นแบบ good progress แบบ
มึงอีน้องตกตกอีคนที่ตกไม่พูด
นะ
กูจะไม่พูดไม่เป็นไร
พูดได้เดี๋ยวเดี๋ยวกอเดี๋ยวตัดเสียงออกก็คือแค่
เอียดำตอแหลกูคือซีคือซีแฮค่ะ
อะไรอ่ะ
คือซีแฮค่ะ
น้าบอกว่าซีไงครับหรอแล้วไม่ใช่เราตก ออกไปทำไมกลัวอะไรทำไมมันจะเหตุอะไรอยู่เชียงราย
แล้วกูถาม แล้วกูถามเขาเลยนะบอกว่ามีดาวตกจริง
แล้วก็มั่นใจมากว่าหน้าโต๊ะมึงดาวโต๊ะ
ไม่กูไม่ถามเขาโดยตรงนะเขาบอกว่าอะไรตกตกเนี่ยกูเลยถามอะไรตกวะ อ๋อ
เสร็จนี่เสร็จละนี่เป็นลูกจ้างพม่า อยู่ไซต์ก่อสร้างแบบธนาคารไงธนาคาร
ไอสัตว์
ได้ไหม อ่ะถือก่อน เอาคอฟฟี่ลงอ่ะ ไม่ใครช่วยหาซื้อคะเนี่ย
หาเองสิคะ
ถ้าไม่ถามพนักงานเลยเหรอคอนซีลเลอร์นี่ก็คือสีแบบ dark กว่าหน้า
ไม่ก็ตอนนั้นกูแบบเพื่อนนั้นไง
หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิแม่
อันนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะ sunbath มึงคอนแทคระคายเคืองมากไม่ใช่ระคายเคืองแต่คอนแทคมัวมาก
ก็มันไม่ได้แช่ไงเพิ่งเปิดเมื่อกี้ไง อ่ะไม่ก็ได้จะถามว่า หน้าไม่สม่ำเสมอ ให้ดูก็ก่อน
โอ้ยเสียน่ากลัวมาก
ไม่แต่เดี๋ยวมันแถบมันก็ไปอ่ะมึงไม่
วีใช้มือเอี้ยว
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
รู้สึก
ทำไมอ่ะ บอกว่าอย่าหาทำ ถ้ามันสีมันต้องทาให้มันสม่ำเสมอก่อนใช่ไหมถ้าลง
หลอดปาดเลย นี่จบ
โอ้ยอย่าหาทำมันจะดูไม่ professional ไหม
ไม่เขาแบบมาแบบนี้
เนี่ย เขียนกูมาแตง เราจะสวยนะคอนซีลลงคอนซีลเลอร์ต้องมาแบบแน่นๆนะ
ทำไมอลิสาหัวเราะเบอร์จังเลยคะ ดูไหนดูไหนกันห้องน้ำมาจากกันอุ้ยนี่แต่มันจะโดนขนตาโดนไหม
อ๋อไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน สีขาวสีขาวแล้วอีอ่ะ
ไม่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  ดูดูแหละก็เป็นลูกครึ่งแบบหิมะตก ไปขนตาเล็กๆอ่ะอันนี้ต้องแบบอยู่
โอ้ยข
T-zone ก็ต้องแบบสวยๆนะ อีกระเทยอย่าหาทำ คอมเมนต์แรกมาอีกระเทยอย่าหาทำ
ำไม่ได้
สมมติว่าได้
ทำวิเบิร์มากเลยอ่ะ
เออ ให้หลับตาไหมให้หลับตาอยากหลับตาไหม
ได้
โอ้โหเกี่ยวคอนซีลเลอร์ยังไม่ทำกันเลย
กลัวโดนขนตามาก
ไม่โดนเลย แต่มันก็แห้งแล้วมันสมควรสมควรจะแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไร
ขนตา
ไม่คือกลัวแบบมันพึบไปไงเนี่ยแล้วมันจะหลุดขนตามันจะหลุด
เอามือก็ได้ครับ อย่าหาทำ
เหมือนแบบที่ส่งส่งน้ำมาแบบ
ไม่ใช่ตรงปลายมันตึงมากเลยนะจมูกอะ
เออ
ใช่ไหมมันตึงมากเลยนะ
อืมแต่ก็รู้สึกอะไรรู้สึกเสียวๆจมูกลิง
จริงเหรอเวลาแตะเหรอ ไม่แตะหรอแม่อย่าหาทำ
จริงๆเวลาเงียนก็แบบถ้าถ้าเสียวๆต้องสมาเงียน
ถ้าไม่ใช่แตะเนาะไม่เสียยังไงไม่เคยเป็น
ก็แบบเหมือนมันติดกับหนังเราอะแล้วเหมือน feel มันจะทะลุแหละแต่ว่าแบบมันรู้สึกไม่ทะลุอะ
อืม เอาแล้วเธอรู้ได้ไงว่าแล้วเขารู้ได้ไงว่ามันจะทะลุหรือเปล่า
มันจะแบบสิวจมูกจะขึ้นตรงจมูกอะไรแบบนี้
หรอมันบางกันเหรอ
ไม่แต่คนบอกว่าจมูกกูจะทะลุแต่ว่าแบบไม่อะ
ก็ต้องไปแก้ถ้าจะรู้อ่ะก็เสียตังค์อีก
กูทำมาสามปีแล้วอะเอ้ยสามสิบปีแล้ว
แพงไหม
แปดพันห้าไม่นี่คือฉันกูกูทำรอบที่สองเพราะว่ารอบแรกอะมันจะทะลุอีดอก
โอเคอยู่นะ อืม ให้ไปบอกหมอว่าไงครั้งแรก
ก็หมอเอาออกให้ฟรีเฉย
เอาเหรอเขาบอกให้ฟรี
เออ ใช่กูทำอีกหมอนึงส่วนอีกหมอนึงกูทำใหม่
อืม สมมติว่าหน้าไม่ลอยนะสมมติ
แรงมากโอ้โหหน้าโคตรลอยแม่
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
มึงไปมา สัตว์เอ้ย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
กูว่าแต่งหน้าสามวันจริงว่ะไอ้เหี้ย
I got a bad feeling about this.
อุ้ยได้